เฟี้ยวมาก โรงแรมนี้จะต้องเช็คอินกับหุ่นยนต์นะ ขยับได้ด้วย สวัสดีครับ ปึ๊บ
ต้องไปเอานู่น
ยาง ยาง เจาะเลยไหม
ต่อเลยกินกับข้าวน่าจะฟินเออ
ปึ๊บ ดูดิ เยิ้ม ดูดิ ใหญ่ปะ
อืมใหญ่มาก
ใหญ่เท่าหน้าเลย ใหญ่มาก ชาเนี่ย มันมีเม็ดอะไรไม่รู้ทุกคนดูดิ
อือหือ
มันคือเม็ดอะไร ถึงแล้วทุกคน โรงแรมของเรา เฮนนาโฮเทล อากาซากะ นี่ เดี๋ยวขอเช็คอินก่อน นี่ดูพนักงาน พนักงานแข็งทื่อ ใช่แล้ว เขาคือหุ่นยนต์นั่นเอง นี่ก็เช็คอินด้วยพาสปอร์ต นี่ไง ดีนะ ลดการใช้พนักงานไปเลย คือตรงนี้คือเขาให้ทำอะไรนะเนี่ย
ก็คือที่เนี่ยมันจะเช็คอินประมาณสามโมงเป็นต้นไปเนาะก็คือก่อนอันเนี้ยเรามาตอนประมาณเที่ยงซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะปิดไฟหมดเลยหน้าจอนี้ก็กดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทุกอย่างก็คือคิดว่าตอนแรกไม่มีคนแล้วจริงๆก็คือมีคนสามารถรับโทรศัพท์ตรงนั้นได้ก็เรียกคนมาช่วยนะคือเวลาจะมาเช็คอินใช่ป่ะแล้วเราตอนเนี้ยมันหลังสามโมงแล้วมาถึงเราก็เสียบพาสปอร์ตแล้วก็มันก็จะพูดแบบว่าทักทายเราแล้วก็แบบก็จะให้กดอะไรเงี้ยเราก็กดตามส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบรายละเอียดตอนแรกก็จะให้เลือกภาษาก่อนแล้วเรามันก็จะมีรายละเอียดให้เราเอ่อกรอกเกี่ยวกับ เอ่อชื่อของคนที่เราจองมาใช่แล้วก็กรอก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 เอาใส่ที่อยู่ใส่เบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บทำอะไรเสร็จกรอกเรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้มากดให้เลือกเอ่อให้กดตัวเนี้ยเอาคีย์การ์ดกี่ใบมีหนึ่งกับสองใบ เรากดมาหนึ่งใบเราก็ได้มาหนึ่งใบคีย์การ์ดแล้วมันก็จะได้การ์ดออกมาตรงนี้ใช่พร้อมกับอันนี้เป็นใบเสร็จอืมเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าเรา book มาเรียบร้อย
โอเค
ประมาณนี้ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ไปเอากระเป๋าที่ล็อกเกอร์ที่เราฝากไว้ แล้วก็จะมีตรงส่วนนั้นที่เป็นห้องน้ำมีหนังสือให้ แล้วตรงนี้ก็เป็นล็อกเกอร์เพิ่มเติมกับเครื่องซักผ้านั่นเอง อันนี้เป็นบันไดที่จะไว้ลงไปชั้นหนึ่งได้ หรือใครไม่อยากลงบันไดก็สามารถลงลิฟต์ได้นั่นเอง แต่ชั้นสองที่นี่ก็คือจะเป็นชั้นที่เอาไว้สำหรับเช็คอิน เป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะไปขึ้นห้อง อ่า ก็ต้องกดชั้นปุ๊บ เราก็ต้องดูว่าเราอยู่ชั้นไหนเพื่อที่จะไปเข้าห้องนั่นเอง มาเธอ อ่ะ อันนี้จะเป็นโซนที่แบบ
อันนี้เป็นเนี่ย ให้เขาให้หยิบ
ให้หยิบของใช้ใช่
ส่วนใหญ่ของที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้ให้หยิบเองเนี่ยแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะมีมีดโกนหนวดให้ตลอดเลยเนาะใช้มีดโกนหนวด
อืม เฮ้ย เดี๋ยวเอากระเป๋าออกก่อนเธอ
เอาสำลีไปด้วยปะ
เอากระเป๋าออกก่อน อันนี้ก็ตั้งรหัสไว้แล้วแต่ตั้งเลย
สำลีไปปะ
วิธีใช้ก็คือตอนที่มันโอเพนอยู่เนี่ย แล้วตอนก่อนจะล็อกให้เราตั้งรหัสไว้ ปุ๊บ เห็นไหม หลุดแล้ว อุ้ย ล่วงล่วงล่วง เดี๋ยวขอตัวก่อนนะทุกคน ขอยกของเก็บของก่อน เช็คบัตร เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ไปกินเทมปุระ
ไปกินเทมปุระ
ใช่
ตามรีวิว
ใช่
ก็ห่างจากที่พักตรงนี้ประมาณสามกิโลเนาะ
ใช่
ร้านอยู่ไหน
เดี๋ยวไปสถานีเราเดินมาจากทางนี้ใช่ปะ
อ่ะ บรรยากาศแบบอารมณ์แบบร่มรื่น แต่ว่าเป็นในเมืองที่แบบค่อนข้างที่เงียบสงบเลยอะ ดูดิ ไม่มีสายไฟรุงรัง เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านเทมปุระเจ้าดังตามรีวิวมาเลย เขาบอกว่าบุกร้านเทนด้นสุดอร่อยกับร้านคาเนโกะฮันโนสุเกะรับรองไม่ผิดหวัง ก็จะมีเป็นเหมือนพวกแบบเทมปุระต่างๆ แต่เมนูเขาไม่ได้เยอะจะมีเป็นพวกกุ้งปลาไหลไข่แล้วก็ผักเนี่ยพวกเนี้ยยังไงเดี๋ยวเราลองมาลองมาชิมกัน อันนี้มีหลายรีวิวนะที่เขาบอกก็เลยลองไปตามดู
ได้ ใช่แล้วก็เลยไปลอง
เขาบอกว่าราคาไม่แพงด้วยอืมนี่นี่นี่จะในรูปมันก็จะประมาณอย่างนี้
ก็เดี๋ยวลองไปดู ในรูปมันดูน่ากินมากเลยอะ
ไอในรูปดูแบบ
แต่มันก็คล้ายๆกับที่เรากินวันแรกเนาะ
เนี่ยเมนูน้อยนะ แล้วก็ร้านจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเราลองไปดูของจริงกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปกันไหม
ใช่ไปเลย
ถึงแล้วนิฮอนบาชิเทมปุระเทนดงฮันโนสุเกะโตเกียว
ใช่
อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไง
ได้เลย
ก็ของร้านนี้เวลาจะสั่งก็ต้องให้มากดตรงนี้นะข้างนอก
ก็มาสั่งข้างนอก
ที่เราสั่งไปก็จะเป็นเซต A สีเขียวด้านบนอันนี้แล้วก็
เดี๋ยวให้ดูเมนูนะ
สั่งเป็นโคลาอันนี้นี่เอง ก็ตกอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน ก็อันนี้เขาก็จะ เขามีอะไรให้ก็ไม่รู้ อันเนี้ยไม่รู้คืออะไร
ใช่เห็นไหม ทุกร้านส่วนใหญ่จะให้แบบชาร้อนเนาะ
ใช่ ชาร้อน ไม่ก็น้ำเปล่าที่แบบอยู่ที่โต๊ะเลยอ่ะ
เหยือกน้ำก็จะเป็นทรงนี้ทุกอันแบบดูดีอะ
ก็จะมีเป็นถ้วยซอสให้ของแต่ละคน
ใช่อันนี้เขามีเครื่องเคียงให้ด้วยนะ อันนี้น่าจะ
เฮ้ยเพลงเหมือนไออนิเมะเลย เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
อันนี้น่าจะไม่ใช่ร้านคือร้านเดียวกับที่เราจะไปกินเนี่ยแหละแต่ว่าอาจจะคนละสาขา เพราะว่าจำได้ว่าร้านนั้นมันจะมีทอดอยู่หน้าร้านจำได้ปะที่เขาถ่ายรีวิวอะ
อ่า แต่ร้านนี้ก็สวยนะ
ใช่น่าจะเหมือนกัน
นี่เดี๋ยวมาดูเครื่องเคียงเธอ
เพราะว่าเมนูก็ทรงเดียวกัน
ใช่ อันนี้
คืออะไรเอ่ยน่าจะคล้ายๆหน่อไม้ปะ
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่หรอ
เหมือนขิงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรอ่ามาดูอันนี้
เดี๋ยวลองกินดู อันนี้เหมือนเกี๊ยมฉ่ายปะ
เหมือนเกี่ยมชาย เออ อันนี้เหมือนเกี่ยมชาย
เออ
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเนอะ ตัวร้านก็แต่งสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยอะ
ใช่เอาเมนูมาดูหน่อยอันนี้สามร้อยเยนแก้วนี้
เมนูนี้นะ อ่านไม่ออก ใครอ่านออกบ้างก็ประมาณเนี้ย
ใช่
ญี่ปุ่นล้วนเลย
เอาไม่เอาเหมือนกันจบ
เออ ได้แต่จิ้มจิ้มเอา ได้มาแล้วกับเทมปุระรวม มิโซะซุปด้วย
ใช่
ไหนดูมิโซะซุปหน่อยสิ
อืมน่ากินมาก
อืม ทอดมาแบบ
กรอบเวอร์
หอมมากอะได้มาแล้วกับนี่เลย ด้งเทมปุระอันนี้หมุนทางนี้
มันมีหลายอย่างนะ
มีกุ้งสองตัวแล้วก็อันนี้คือพริก นะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือปลาหมึกแล้วก็อันเนี้ยก็คือปลาไหล
อือฮึ
แล้วก็ไข่หนึ่งฟอง
อือฮึ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกุ้งกันก่อนเออเราก็จะบอกว่า เครื่องเคียงนี่ ไว้ตัดเลี่ยนมีสองอย่าง เดี๋ยวเราลองมาชิมกุ้งกัน อืม กุ้งสด
อือฮึ
สดดีมาก ชามค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าเธอสั่งมากินคนเดียวไม่น่าหมดอ่ะ
อือฮึ
อืม
ถ้าเขาถึงบอกว่าให้สั่งมาก่อนเป็นไง
อร่อย กุ้งแน่นไม่คาว
อือฮึ
นี่ให้ดูข้างใน ตัวใหญ่
อืม
ลองมากินพริก พริกจริง
คืออะไรอ่ะ
พริก
อ๋อพริก
ใช่ อันเนี้ยให้ดูรีวิวมา
ให้เห็นเขาบอก
มันคือ มันคือปลาหมึก
อ่าฮะเขาบอกว่าให้กินตอกไข่กินกับข้าวแล้วก็กินพร้อมกับกุ้งของทอด
อืม เฮ้ยปลาหมึกอร่อย
กินข้าวเยอะๆนะ ไข่ใช่เห็นเขาบอกมันก็จะแบบ
ดูดิดูดิดูดิมาซูมดูใกล้ๆดูใกล้
ใช่มันจะเยิ้มมันจะเยิ้มมาก
ๆดูดิ เจาะเลยไหม
จะเลยกินกับข้าวน่าจะฟินเออ
ปึ๊บ ดูดิ เยิ้มเดี๋ยวชิมปลาก่อน
จิ้มกับปลาสรุปมันเป็นปลาไหลปะ
ปลาไหล อันนี้ดูในรีวิวคือ
เอาปลาใส่ไว้ในถ้วยแกก็ได้นะเดี๋ยวมันตกอ่ะ
ดูดิใหญ่ปะ
อืมใหญ่มาก
ใหญ่เท่าหน้าไหมใหญ่มาก เดี๋ยวลองชิมดู อืม
อร่อยไหม
ปลาอร่อยมาก
อร่อยเหรอ
อืม
อร่อยมากเลยเหรอ
ปลาอร่อยมากเลยมันคือแบบ ข้างนอกกรอบใช่ปะแล้วปลานิ่มแบบ แบบ
สด
อืม อืม
แล้วกินกับกินกับของตัดเลี่ยนเป็นไงบ้าง แล้วเดี๋ยวลองกินกับซุป
อืม อันเนี้ย ถ้าใครเคยกินซูชิอ่ะฟิ feel เดียวกันเลย
อือหือ
เป็นขิง
ลองกินกับซุปไหม
อันนี้
อืม
อันนี้เหมือนเกี๊ยมฉ่ายที่ไทยเป็นปกติอันนี้ดูซุป
อือหือ
เป็นมิโซะซุปปกติ
อ่าคน
อืมเป็นมิโซะซุปที่เหมือนแบบใส่ผักชีอ่ะ
อืม
เท่านั้นเลยนอกนั้นก็คือปกติ ก็อันนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าชาเนี่ยมันมีเม็ดอะไรไม่รู้ทุกคนดูดิมันคือเม็ดอะไรเหมือนถั่วแดงอ่ะ
อือหือ น่าจะเม็ดชาทำให้มีกลิ่นแหละแล้วว่าอาจจะหอมหอม
ไม่รู้อ่ะ เขาใส่ไว้ทุกถ้วยเลย แล้วก็โห
ไหนลองชิม
กินแล้วแบบแก้เลี่ยนได้ดีมาก คือ
อืมมันทำให้หอม
มันแบบ อืม
เราว่ามันทำให้หอมคล้ายๆกลิ่นเหมือนเก๊กฮวยเลยวะ
แก้เลี่ยนได้ดีมาก โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนดีกว่าเนาะ
ได้เลยหิวแล้วเขาว่าหิวแล้ว
หิวแล้ว โอเค เดี๋ยวเรารอติดตามชมว่าจะไปร้านไหนอีก
ได้